ครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วมาแล้วควงแขนกันมาแล้วพุดาพุดาพุดา
มา จบยังฮะ คนไหนฮะคุณจะจอบคนไหนต่อฮะเดี๋ยว
ภาพนี้หาดูยากมากเลยครับ
ผมจี้ฮะ
ควงแขนกันมา
โอ้โอ้โอ้
สุดยอดครับ
นี่พี่น้องจัดเสร็จแล้ว โต๊ะพิธีนะคะพี่น้องค่ะ ใกล้สิฮอดฤกษ์งามยามดีแล้วค่ะบอสมาแล้วเช็คอินแล้ว
เอ้าไปทำอีกอย่างมา
<chuckles>
อันนี้พวกผมเหรอ ครับ ครับ สวัสดีพี่สอง JO1 ด้วยนะ ครับเมื่อกี้ได้ยินไหมครับผมว่าจอง แล้วดูฮะ ลุกปุ๊บ เสือม้าปั๊บ
เพิ่นญาดเก้าอี้กันพี่น้อง
สวัสดีครับ
พิษจดรายชื่อวงรายชื่อทีมผู้บริหาร
โอ้โห
พาชมบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ
ไหนใครพระเอกอยู่วงนี้ครับท็อปครับยกมือเลยลูกครับมีพระเอกครับฟอสครับคำแคนครับเจ๋งเป้งลูกนี่ครับพระเอกถามหานางเอกไหมครับ
คลิปนี้
นางเอกครับ
พระเอกออกมานี่ดิ
เอาพระเอกไหมครับเอาพระเอกครับเอาอีกคนนึงฮะ มีหลายหลายเลยนั่งเต็มเลยพระเอกหมดเลยครับ
ปูไปนอนดีแท้ รถตู้ไหม
นะครับพระเอก
รถตู้พาแม่เป็นแต่ปูไปนอนดี
ฮอตตี้ครับฮอตตี้ลูก
มาแล้ว
รถตู้เป็นกระนอน
ไปอัญเชิญองค์พระพิฆเนศมาหน่อยเร็ว
ป่าครับ
จะได้ดังดังปังปัง
ไปครับพระเอก
ยืนอยู่ด้านใน ยกแล้วก็ต่อกันมาเลยนะ
ครับ
ปู เพิ่นเอิ้นหาพระเอกนะคะเข้าไป
แต่บ่อยๆยังไปจังเลยนะบอกว่า
กราบพระอยู่ในห้องพระพู้นค่ะพี่น้องค่ะ
นั่งเฉยๆไม่ได้นะอยากโด่งอยากดังเป็นพระเอกเป็นนางเอกเป็นตัวนำไป
เอาทีมพระเอกเข้าไป ห้องพระ
ปีนี้เอาให้อยู่อัญเชิญพระเอก
นี่นำทีมพระเอกนางเอก
เรียกพระเอกเรียกพระเอกมาทุกคนได้หรือบริเรียกจอจงผู้ใดผู้หนึ่ง ไปช่วยพยุงกันมาช่วยพยุงกันมา
เฮียเอิ้นเด็กน้อย
ฟ้อนนำมาเลยนะลูก
ไป
ด้านใน
<laughs>
อันนี้พูดจริงนะเนี่ย
แซวแซว
มาดูสิครับว่าเขาจะกล้าไหม เรา challenge เขาแล้ว
เออ
เขาต้องฟ้อนนำมานะฮะ
ท้าใครไม่ท้าซะแล
ทีม้งานของเราทีมงานของเราต้องเอาให้
ว ทีมศิลปินค่ะพี่น้อง
นั่น
เขาทยอยเข้าห้องพระ ทำพิธ
อันนี้เปิดได้ไหมเนี่ย
ี ทีมงานพระเอกนางเอกนี่ศิลปินเบิดเด้นี่พี่น้องที่เห็นยางๆมานี่
เปิด อันนั้นได้ไหม เปิดโหมโรงเนี่ย
หลายแฮง
โหมโรงเปิดให้หน่อยดิพระอาจารย์เชิญแล้ว
แผนกสวัสดีครับ แผนกดูแลเสียงอยู่นะ
พระอาจารย์เชิญแล้วเปิด YouTube โหมโรงให้หน่อย
ไปค่ะพี่น้องยางน้ำก้น พาไปเบิ่งพาไปเบิ่ง
ทำน้ำมนต์หน่อย
พิธีบวงสรวงแล้ว กำลังเริ่มค่ะนี่คือจุดเริ่มต้น <laughs> วัด โอ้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  ไปไป ย่างจับเอวกันไป ไปกับพี่น้องเขานำก้นไป
ขึ้นเมฆขึ้นแท่น
โอ้ยตลกเขาได้นี่
ให้บอก ยิม ยิมอยากอยู่ด้านในตรงกลาง
ยายรวยยายรวยกับยายอย่างนี่
แม็กกี้
แม็กกี้โอ้ยตลกเขาคือกัน
ใครเป็นศิลปินช่วยกันพยุงมีใครบ้าง
ม
เฮียหน่อยมีใครบ้าง
ีตลก กะมาใหม่ ไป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 แล้วน้ำก้นกันพี่น้อง
โดนพระพลาไทยนะครับน้องสิงเป้นะครับ ทำแกนครับพอตี้ครับผม
ต่อดากต่อดากกันเร็ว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 
ฟอสนะครับแล้วก็สกายแล้วก็โอ้โหอีกหลายคนมากเลยน้องก้อยนะครับ
ไปไปไป <laughs> มันแมงเมาปีกลนพะนะพระเอกพอดีกระได
เป็นรอสักครู่นะ
เอออัญเชิญพระพิฆเนศมาตั้งค่ะพี่น้องค่ะ ฮอดแท่นพิธีเฮาแล้ว
ว้าว
ที่สุด
ปังปังทุกคนเฮงปังปังทุกคน
เออ
ว้าวโอมศรีคเนยานมหา
ปังปังทุกคน
โอมศรีคเนยานมหาโอมศรีคเนยานมหา สิทธิปิกัมพิธิกัมมังสิทธิกาทยังปสิทธิปสิทธิ
คุณน่ะพี่น้องแท่นพิธีเฮา
เฮียหน่อยเอาพวงมาลัยมาหน่อยอยู่ในรถ
ทะลุทะลวง
ต่อไปบอสโจกับเฮียหน่อย อัญเชิญมาแล้วพวงมาลัย รวมพลังกันให้เป็นหนึ่งเดียวจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆ <laughs> ได้เลยอธิษฐานแล้วก็ผ้าใส่มือท่านเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก้าวแรกของการดำเนินการของความเจริญมั่งคั่งร่ำรวยมั่งมีและก็ดีงามในวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีฤกษ์ดีฤกษ์งามยามดีอัญเชิญองค์ศรีเมยานมหาขึ้นสู่ให้ลูกให้หลานได้กราบไหว้เคารพบูชาอธิษฐานจิต องค์การปิตุนาถังอุปนังพรหมโนเจอินโตพิฆเนศโตมหาเทโวอหังลันทานิ สัพพทาสิทธิกิจกังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังปสิทธิเม นี่นะครับสวยงาม ตามความต้องการ ช่างเป็นของพวกเราแท้ๆที่ท่านประทานพรมาให้ นะครับ
โทรหาแล้วแกว่าแกติดธุระ
นะครับ ตอนนี้ เราก็แจ้งให้สมาชิกทุกคนวงที่สองเนอะให้ได้รับรู้รับทราบว่าวันนี้เขาเห็นขึ้นมาเนี่ย เบิกเลิกวันนี้ทุกคนทำจิตทำใจให้สบาย อย่าทำให้ หัวหน้าเขาหนักใจอะไรทุกอย่างเราปล่อยใจไปตามกรรม ถึงมันจะยุ่งยากหรืออะไรก็แล้วแต่ วันนี้เราก็ ถือโอกาส มาร่วม บวงสรวงพิธีบวงสรวงเป็น บวงสรวงใหญ่สำหรับพิธีนี้ เนี่ยหน่อย อุปกรณ์ที่จะทำการแสดงพวกชฎานางรำนางอะไรเวลาหน้าเวทีเอาขึ้นมาเลย เนี่ยเดี๋ยวไปเห็นอยู่เนี่ย
พี่น้องคะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นด้านหลังเนี่ย เอาขึ้นมาเลยแล้วก็ พวก